สวัสดีครับ โค้ชอิทธิพลรายงานตัว มาร่วมวิเคราะห์ ฟีฟ่าเวิลด์คัพ 2022 นครกาตาร์ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ วันนี้นะครับ เป็นวันอาทิตย์ที่ 4 ธันวาคม 2565 ฟุตบอลเดินทางมาถึงรอบ 16 ทีมสุดท้าย เป็นวันที่ 2 ครับ เมื่อคืนนี้เป็นไงบ้างครับ เป็นไปตามคาดนะครับ ทีมใหญ่เริ่มดาหน้าเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้าย วันนี้มาดูกันว่า จะมีทีมเข้ารอบไปอีก มีทีมอะไรบ้างครับ วันนี้แข่งที่สนามอันทูมาม่านะครับ เป็นสนามที่สร้างขึ้นมาจากแรงบันดาลใจของกาฟิยาหมวกอาหรับสำหรับผู้ชาย ช่อง 4TU รับหน้าเสือถ่ายทอด เว้นซีแบนนะครับดูไม่ได้คำสั่งศาลออกเรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านต้องทำใจครับสำหรับผู้ที่มีจานซีแบนต้องทำใจ มาดูทีมสายดีครับที่ 1 สายดีฝรั่งเศสครับ ตอนนี้ที่ 2ล่วงไปแล้วนะครับออสเตรเลียเมื่อคืนนี้แพ้แบบสนุกสุดมันเลยครับ บี้กันสูสีมาก เรามีความภาคภูมิใจในทีมเอเชียของเรานะครับออสเตรเลีย ส่วนฝรั่งเศสที่ 1 จะเข้าได้หรือไม่ได้นะครับสำหรับสายนี้ตกไป 1 แล้วนะครับที่ 2 มาลุ้นที่ 1 ของสายดีครับฝรั่งเศส จะพบที่ 2 สาย C ครับคือโปแลนด์ ตอนที่ที่ 1 เข้าเรียบร้อยแล้วนะครับที่ 1 ของสาย C นี่อาร์เจนตินาเมื่อคืนนี้ เข้าแบบหืดจับเลยนะครับ ดูซิว่าโปแลนด์จะเข้าตามที่ 1 ไปได้หรือไม่นะครับ มาลุ้นกัน มาดูสภาพทีมของฝรั่งเศสครับ ฝรั่งเศสนี่ขุนพลตาไก่นะครับ เข้ารอบมาเป็นอันดับ 1 ของสายดีนะครับ แข่ง 3 นัดชนะ 2 แพ้ 1 นะครับ ล่าสุดไปแพ้ตุนิเซียเพราะว่าพักตัวหลักได้ทดลองตัวสำรองครับ ครบทุกคนเลยนะครับ ได้เห็นหมดแล้ว วันนี้ฝรั่งเศสก็จะมีคีริยันนะครับ เอ็มบัปเป้ อุสมาน เดมเบเล่นะครับ ลงครบครัน วันนี้เล่นชุดใหญ่แล้วครับ เพราะฝรั่งเศสนี่มีเกมลุกที่อันตรายหลากหลาย นักเตะระดับมหากาฬทั้งนั้น วันนี้นะครับ 11 ตัวจริง ฮูโก้ยอริสผู้รักษาประตูนะครับ จะลงเฝ้าเสา เบนชแมงปาวานะครับกองหลังนะครับ ฮิปลาฮิมาโกนาเต้ ดาโยอุปาเมกาโนนะครับ เอโต แอนองเดสนะครับ ส่วนกองกลางก็อองเลอองซูอาเมนีอาแดงลาบิโอ อองตวนกิสมัน ส่วนกองหน้าก็เต็มไปด้วย ศูนย์หน้าระดับพระการคือคิริยัน เอ็มปัปเป้ อุสมาน เดมเบเล่ อูลิเวียชิลูนะครับ เรามาดู ทีมโปแลนด์ครับวันนี้โปแลนด์จัดทัพยังไงครับ จัดทัพนะครับ ทีมชาติโปแลนด์นี่เข้ามาแบบ หืดจับนะครับ กระท่อนกระแท่น แข่ง 3 เกมชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 1 เก็บ 4 แต้ม แต่มีคะแนนได้เสียดีกว่านะครับ นัดล่าสุดบี้กับอาร์เจนตินาล่อแร่ล่อแร่นะครับ แต่ก็เข้ามาได้ ดูการจัดทัพนะครับ วันนี้ผู้รักษาประตูจะมี วอยเช็คเชตนี่ครับเฝ้าเสา กองหลังก็มีแมตติแคท ยาคุบคีริออ คามินกริต บาตอส เบเรทิสกี้ เกอร์สกอต คีโซเวียกนะครับ คิสเตียนบีลิก ปีเตอร์ ซิลินสกี้นะครับ แล้วก็มี ฟอซิสลาฟ ฟานคอฟสกี้ แล้วก็กองหน้ากับยาคุบ คามิสกี้ โรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้นะครับ อันนี้คือผู้เล่นชุดที่ใช้กันแบบสะบักสะบอมก็ใช้อยู่แค่นี้แหละครับ มาดูวิเคราะห์เกมมันนี้เลยนะครับ คู่นี้เป็นชาติจากทวีปยุโรปทั้งคู่เลยนะครับ แต่คุณภาพทีมนี่แตกต่างกันยังกับฟ้าและดินเลยนะครับ ทีมชาติฝรั่งเศสเนี่ยเต็มไปด้วยนักเตะฝีเท้าดีจากสโมสรใหญ่ๆ แล้วก็ยิ่งเกมล่าสุดนี่คือ พบกับตูนิเซียนี่ยิ่งได้พักตัวหลักไว้นะครับ โดยใช้ตัวสำรองลงเล่นยิ่งได้เปรียบ ส่วนทีมชาติโปแลนด์นี่มีโรเบิร์ตเลวานท่านเองที่ว่าเรียกว่าระดับโลกนอกนั้นก็เป็นนักเตะพื้นๆ และก็ถูกใช้งานแบบสะบักสะบอมแต่รอบแรกจนบัดนี้นะครับ ก็ใช้หน้าเก่าอยู่ตลอดเวลา นะครับ ฉะนั้นก็เสียเปรียบแล้วก็ยิ่งเกมที่เจอล่าสุดอาร์เจนตินานี่ จวนอยู่จวนเจียนคือรับแพ็คทั้ง10ตัวในแดนตัวเองนะครับ ไม่มีโอกาส ได้ข้าม เส้นแดนขึ้นไปได้เลยนะครับ ไม่มีโอกาสโชว์ฟอร์มการเข้าทำประตู โชว์แต่เกมรับที่เหนียวแน่นนะครับ ฉะนั้นวันนี้นี่ ถ้ามาเจอฝรั่งเศสที่มีเกมรุกที่หลากหลายรวดเร็วคุณภาพผู้เล่นนะครับ ไม่ทราบว่าโปแลนด์นะครับจะรับมือไหวหรือไม่หรือจะมีการวางหมากแบบไหนนะครับคงต้องรับแบบ มีระเบียบวินัยนะครับ อดทนรอโต้กลับสวนกลับอย่างเดียวเท่านั้นนะครับที่จะเอามาใช้ ต่อกรกับฝรั่งเศสได้ วันนี้ผมขอฟันธงนะครับฝรั่งเศสจะชนะโปแลนด์ไปด้วยสกอร์3-1